หนังสือพ่อสอนลูกของทวีบุญญเกต ให้เสียงอ่านโดยศราวุธชัยดี ปีนังวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แยวลูกรัก ในจดหมายฉบับก่อนพ่อได้อธิบายถึงข้อปลีกย่อยในหัวข้อเรื่องการรู้จักเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี ยังไม่จบ ในฉบับนี้พ่อจะได้อธิบายถึงหัวข้ออื่นต่อไป ข้อคอควาย การรักษาความสะอาดบ้านเรือน การรักษาความสะอาดบ้านเรือนเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของแม่บ้าน สำคัญไม่น้อยไปกว่าการครัว การเย็บปักถักร้อย และการฝีมือต่างๆเลย เพราะบ้านที่สวยงามนั้นหาได้อยู่ที่รูปทรงหรือแบบแปลนอย่างเดียวเท่านั้นไม่ แต่อยู่ที่การรักษาความสะอาดและการรู้จักตกแต่งด้วย บ้านที่แม้จะปลูกขึ้นด้วยราคาแพง ออกแบบโดยนายช่างสถาปนิกผู้มีชื่อ และสร้างโดยนายช่างผู้เชี่ยวชาญแต่ถ้าไม่รู้จักตกแต่ง ปล่อยให้รกรุงรัง สกปรกเลอะเทอะ ปราศจากระเบียบแล้ว ก็จะทำให้ความสวยงามของบ้านหมดลงไป ฉะนั้นสุภาษิตของไทยเราที่ว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง มีอุปมาฉันใด ในเรื่องบ้านเรือนก็อุปไมยได้ฉันนั้น การตกแต่งบ้านเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง และทั้งเป็นเครื่องวินิจฉัยความเป็นอยู่ ตลอดจนความมีระเบียบเรียบร้อย และนิสัยใจคอของเราได้เป็นอย่างดี ว่าเราเป็นคนได้รับการอบรมศึกษาแค่ไหน และมีฐานะความเป็นอยู่อย่างไร ฉะนั้นเมื่อความสำคัญมีเช่นนี้ เราก็ต้องหมั่นดูแลจัดทำความสะอาดห้องหับต่างๆในบ้านของเราทุกแห่ง ตลอดจนกระทั่งในครัว ห้องคนใช้ ห้องเก็บของ และห้องส้วม อย่าปล่อยให้สกปรกมีกลิ่นเหม็นได้ อีกทั้งรอบๆบริเวณบ้าน และตามสนามหญ้า ก็ต้องทำให้เตียน ให้แลดูสะอาดตา อย่าปล่อยทิ้งให้มีหญ้าขึ้นรกและทั้งอย่าให้มีเศษผ้าเศษกระดาษขยะมูลฝอย เปลือกผลไม้ หรือขว้างปาสิ่งของเหล่านี้ให้เกลื่อนเลยเป็นอันขาด เพราะจะทำให้บ้านซึ่งภายในได้ตกแต่งไว้สวยแล้วดูสกปรกไปด้วย เรื่องความสะอาดและความมีระเบียบนี้เป็นหัวใจของแม่บ้านทีเดียว เพราะบ้านที่สกปรกรกรุงรัง และไม่มีระเบียบนั้นนอกจากจะไม่เป็นที่เจริญตาและผิดหลักอนามัยแล้ว ผู้ที่มาเห็นเข้าเขายังอาจตำหนิเราได้อีกด้วยบ้านเป็นสถานที่ให้ความสุขแก่คนเรา แม้จะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย กระจอกงอกง่อยเพียงใดก็ตาม แต่เมื่อเป็นบ้านของเราแล้ว เราก็รู้สึกมีความสุขใจ ดีกว่าที่จะอยู่ในปราสาทราชวังที่เป็นของคนอื่น ความน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่นั้นอยู่ที่ความสะอาดความมีระเบียบเรียบร้อย และการรู้จักตกแต่งให้มองดูสวยงามเป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ห้องรับแขกและห้องกินข้าว เพราะห้องทั้งสองนี้เป็นห้องที่ใช้รับแขกเป็นห้องที่จะต้องอวดแขก ซึ่งจะสะดุดตาแขกก่อนห้องใดหมด ฉะนั้นจะต้องถือว่าห้องทั้งสองนี้สำคัญที่สุด เราจะต้องดูแลปัดกวาดทำความสะอาด และตกแต่งให้สวยงามอยู่เสมอทุกวัน บางทีถ้าจำเป็นอาจต้องทำกันวันละหลายๆครั้งก็ได้ เราต้องระวังตามเพดานตามมุมห้องตามซอกเล็กซอกน้อยตลอดจนใต้โต๊ะใต้เก้าอี้และภายในบริเวณห้อง อย่าปล่อยให้มีหยากไย่และฝุ่นละอองจับได้เลยเป็นอันขาด เพราะการตกแต่งบ้านนั้นแม้จะทำสวยสักปานใด แต่ถ้าภายในห้องมีฝุ่นละอองจับหรือมีหยากไย่อยู่แม้แต่น้อยแล้วก็จะแลดูไม่งามตาทั้งแขกผู้มาหาจะเห็นว่าเราเป็นคนสะเพร่าได้การจัดวางโต๊ะเก้าอี้และเครื่องประดับห้องก็ต้องดูให้เหมาะกับตัวห้องอย่าวางให้เกะกะรกตา จะแลดูไม่เป็นระเบียบไป ถ้วยแก้วน้ำและภาชนะใช้สอยต่างๆจะต้องหมั่นล้างทำความสะอาด และเช็ดถูให้แห้งให้ดูใหม่และดูสะอาดตาอยู่เสมออย่าปล่อยให้เปรอะเปื้อนเป็นคราบเพราะจะทำให้ผู้ใช้รังเกียจได้ดอกไม้เป็นสิ่งที่สวยงามเจริญตาจึงควรมีปักแจกันไว้ในห้องต่างๆเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ในห้องรับแขกห้องกินข้าวและห้องนั่งเล่นเพราะจะทำให้แลดูสดชื่นเป็นที่เจริญตาทั้งจะทำให้อารมณ์ของเราแจ่มใสขึ้นอีกด้วย อันหนึ่งเราจะต้องหมั่นสับเปลี่ยนโยกย้ายที่ตั้งและเครื่องประดับห้องอยู่เสมอเมื่อเราชินในตาเพราะการเปลี่ยนเช่นนี้จะทำให้ห้องหับดูใหม่และแปลกตาขึ้น มิฉะนั้นแล้วก็จะแลดูเบื่อการตกแต่งบ้านจะทำอย่างไรจึงจะดูสวยนั้น ยากที่จะพูดหรือวางกฎเกณฑ์ให้ตายตัวลงไปได้เพราะต้องสุดแต่ลักษณะและขนาดของห้องและของบ้านสุดแต่เครื่องแต่งบ้านที่มีสุดแต่ฐานะของเจ้าของบ้านและสุดแต่ในตาของผู้ตกแต่งว่ามีศิลปะแค่ไหนแต่การตกแต่งบ้านจะทำอย่างไรก็ตามหลักมีอยู่ว่าต้องสะอาดมีระเบียบและให้แลดูงามตานอกจากห้องรับแขกและห้องกินข้าวที่เราจะต้องตกแต่งเป็นพิเศษแล้ว ยังมีห้องน้ำอีกแห่งหนึ่งซึ่งนับว่าสำคัญอีกเหมือนกันเพราะแขกอาจขอใช้ได้ฉะนั้นเราจะต้องทำความสะอาดทุกวันอย่าปล่อยให้มีกลิ่นเหม็นและต้องถูให้แห้งอยู่เสมออีกทั้งควรมีสบู่หวีกระจกและผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆที่สะอาดไว้ในห้องน้ำด้วยเพื่อแขกจะได้หยิบใช้ได้ อันหนึ่งบ้านที่สวยงามนั้นหาได้อยู่ที่การตกแต่งภายในอย่างเดียวเท่านั้นไม่แต่การตกแต่งบริเวณภายนอกก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยไม่น้อยเพราะจะทำให้บ้านมีความสวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้นไม่ต้องดูอื่นไกลเช่นเมื่อเราเดินผ่านหน้าบ้านใครถ้าเห็นบริเวณบ้านของเขาสะอาดสะอ้านมีดอกไม้สวยๆมีสนามหญ้าขึ้นเขียวเรียบเป็นระเบียบมองดูงามตาแล้ว เราก็จะชอบและนึกชมในใจว่าเขารู้จักตกแต่งบ้าน เมื่อเรามีความรู้สึกเช่นนี้คนอื่นเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนอกจากเราจะรักษาความสะอาดบริเวณบ้านให้มองดูสะอาดตาแล้ว เรายังจะต้องหาไม้ใบและไม้ดอกต่างๆมาปลูกไว้ประดับบ้านอีกด้วย จะได้เป็นสีและเป็นเสน่ห์แก่บ้าน ทั้งจะทำให้บ้านน่าอยู่และจะเป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่เจ้าของบ้านเอง ข้อคอระฆัง การรู้จักปรนนิบัติวัตรถาก การปรนนิบัติวัตรถากเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของแม่บ้าน และเป็นคุณสมบัติที่ดีอันหนึ่งของลูกผู้หญิง แม่บ้านที่ดีจะต้องปรนนิบัติเป็น และต้องรู้ด้วยว่าคนชั้นใดควรให้การปรนนิบัติอย่างไร ลูกคงเคยได้ยินคนที่พูดว่า คนนั้นปรนนิบัติเก่ง หรือว่าคนนี้ช่างปรนนิบัติมาบ้างแล้ว การปรนนิบัติเก่งหรือช่างปรนนิบัติหาได้อยู่ที่การกระทำหรือการปฏิบัติอย่างเดียวเท่านั้นไม่ เช่นพ่อแม่ใช้ให้บีบก็สักแต่ว่าบีบ หรือใช้ให้พัดก็สักแต่ว่าพัด คือปฏิบัติอย่างใจลอย ชนิดที่ว่าเมื่อใช้ให้ทำก็ทำไป การทำอะไรตามคำสั่งหรือตามคำไหว้วานโดยสักแต่ว่าทำ หรือฝืนใจทำ หรือทำอย่างเสียไม่ได้ คือทำคล้ายกับไม่มีแก่ใจนั้น ไม่เรียกว่าการปรนนิบัติ คำว่าการปรนนิบัตินี้ต้องหมายถึงการปรนนิบัติด้วยความหวังดี ด้วยความรักใคร่กตัญญู ด้วยความมีแก่ใจ ด้วยความตั้งใจและมีจิตใจจดจ่ออยู่ที่การปฏิบัติ โดยหวังให้ผู้ที่เราปรนนิบัติได้รับความสุขความสบาย หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ ต้องปฏิบัติทั้งกายวาจาและใจนั่นเอง เช่นพ่อแม่ใช้ให้บีบหรือนวด เราก็ต้องตั้งใจนวดท่านด้วยความรักและกตัญญู จิตใจของเราต้องจดจ่ออยู่ที่ตัวท่าน ในขณะที่มือบีบท่าน ก็ต้องคอยสังเกตว่าท่านชอบบีบค่อยหรือบีบแรง และชอบให้บีบที่ตรงไหน แล้วเราก็ทำให้ท่านด้วยความตั้งใจ เพื่อหวังให้ท่านได้รับความสบาย หรือถ้าท่านใช้ให้พัด ก็ต้องพัดให้ท่านเย็น ใจต้องอยู่ที่การกระทำของเรา ว่าที่เราพัดให้ท่านนั้น ท่านได้ลมพอไหม ท่านชอบพัดแรงหรือพัดค่อย แล้วก็ปรนนิบัติให้ตามที่ท่านประสงค์ ดังนี้เป็นต้น ผู้ปรนนิบัติดีต้องมีความหนักแน่นอดทน และมีความตั้งใจดี ทั้งยังต้องรู้จักกาลเทศะอีกด้วย การปรนนิบัตินั้นเราอาจทำตามคำสั่งหรือคำไหว้วานก็ได้ หรือปรนนิบัติเองด้วยใจสมัคร ด้วยความรักใคร่กตัญญู เพื่อเป็นการปฏิบัติคุณท่านก็ได้ แต่ผู้ที่ได้ชื่อว่าปรนนิบัติดีหรือช่างปรนนิบัตินั้นควรทำให้เองด้วยความสมัครใจ ด้วยความหวังดี ด้วยความรักและกตัญญู เช่นเวลาที่เราเห็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่เราประสงค์จะปรนนิบัติร้อน เราก็หยิบพัดมาพัดให้ โดยที่ท่านไม่ได้ออกปากไหว้วอน หรือเมื่อเห็นท่านเดินมากลางแดดกำลังร้อนจัด เราก็กางร่มไปบังแดดให้ท่าน หรือถ้าเห็นท่านอ่อนเพลียหรือปวดหัว ก็จัดหาน้ำเย็นหรืออาหารมาให้ท่านกิน และคอยเฝ้าดูแลให้การปรนนิบัติท่าน หรือเมื่อเห็นท่านเมื่อยก็บีบนวดให้ท่าน เช่นนี้เป็นต้น คือหมายความว่าเราต้องคอยสังเกตดูกิริยาอาการของท่าน ถ้าเราเห็นหรือนึกว่าท่านต้องการอะไร หรือชอบอย่างไร เราก็ปรนนิบัติท่านอย่างนั้น โดยยึดหลักว่าอะไรที่จะนำความสุขมาให้ท่านแล้ว เราก็ต้องปรนนิบัติทุกอย่าง อันหนึ่งเราควรต้องรู้จักอุปนิสัยและอารมณ์ของผู้ที่เราให้การปรนนิบัติด้วย ข้อนี้นับว่าสำคัญมาก เพราะคนเรามีนิสัยไม่เหมือนกัน บางคนชอบอย่างหนึ่ง แต่บางคนก็ชอบอีกอย่างหนึ่ง หรือแม้คนคนเดียวกัน บางเวลาชอบอย่างนั้น แต่บางเวลาก็ชอบอย่างนี้ ซึ่งทั้งนี้ย่อมแล้วแต่อารมณ์ เช่นบางคนชอบกินน้ำเปล่าธรรมดา บางคนชอบกินน้ำชา บางเวลาชอบกินเย็น แต่บางเวลาก็ชอบกินร้อน หรือแม้แต่อาหาร บางคนชอบโน่น บางคนชอบนี่ บางคนชอบรสหวาน บางคนชอบรสเค็ม แต่บางคนก็ชอบรสเปรี้ยว อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งเราจะต้องคอยสังเกตและจดจำไว้ให้ดี เพราะถ้าเรารู้จักนิสัย อารมณ์และความพอใจ หรือความต้องการของผู้ที่เราให้การปรนนิบัติแล้ว เราก็จะปรนนิบัติให้ถูกต้องให้เป็นที่ถูกใจได้ อันจะได้ชื่อว่าช่างปรนนิบัติหรือปรนนิบัติเก่ง พ่อได้กล่าวแล้วว่าการปรนนิบัติดีนั้นต้องปรนนิบัติทั้งกายวาจาและใจ แต่บางคนแม้จะปรนนิบัติด้วยความตั้งใจด้วยความรักและกตัญญูและด้วยความสมัครใจก็ตาม แต่ขณะที่ปฏิบัตินั้นปากก็พูดไปบ่นไป เช่นถ้าจะบีบนวดให้พ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ หรือจะปรนนิบัติอะไรก็แล้วแต่ แม้จะทำให้ด้วยความตั้งใจดี แต่เมื่อปากพูดไปบ่นไปแล้ว ก็ย่อมทำให้ท่านระคายหู เช่นนี้ไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่ง แม้ในใจของเราจะไม่มีอะไร หรือจะพูดไปด้วยความไม่ตั้งใจ หรือไม่มีเจตนาอะไรเลยก็ตาม แต่การพูดการบ่นนี้จะทำให้ท่านเข้าใจไปว่า เราทำให้ท่านอย่างเสียไม่ได้ จะทำให้คุณค่าของการปรนนิบัติหมดไป ที่ว่าการปรนนิบัติต้องทำทั้งกายวาจาและใจนั้นก็คือทางกายเราก็ทำไปปฏิบัติไป วาจาก็ต้องพยายามพูดแต่ในสิ่งที่เพราะหู อันจะทำให้ผู้ที่ได้รับการปรนนิบัติเกิดความสุขใจ คำพูดใดที่จะทำให้ท่านระคายหูแม้แต่น้อยแล้ว ต้องงดเว้นอย่าได้พูดเลยเป็นอันขาด แม้ผู้ที่เราปรนนิบัติจะบ่นจู้จี้สักปานใดก็ตาม เราก็ต้องอดทน จะถือโกรธหรือจะแสดงความรังเกียจหรือไม่พอใจอะไรออกมาให้เห็นไม่ได้เลยเป็นอันขาด เช่น ในกรณีปรนนิบัติคนแก่ ท่านอาจขี้หลงขี้ลืม พูดบ่นจู้จี้ อันเป็นลักษณะของคนแก่ หรือเราปรนนิบัติคนป่วยๆ อาจจู้จี้ในสิ่งที่ไม่ควรจู้จี้ อาจพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด อะไรเหล่านี้เป็นต้น เราก็ต้องรู้ว่า นั่นเป็นการกระทำของคนแก่ หรือเป็นลักษณะของคนป่วย ย่อมมีจิตใจผันแปรผิดไปจากธรรมดา เมื่อเราแก่เข้าบ้างเราก็อาจเป็นเช่นนั้นได้ ฉะนั้นการปรนนิบัตินี้พ่อจึงได้สอนว่าต้องมีความหนักแน่นอดทน คราวนี้พูดถึงทางใจ พ่อก็ได้อธิบายไว้แล้วเหมือนกัน การปรนนิบัติที่ดีนั้นใจของเราต้องจดจ่ออยู่กับผู้ที่เราปรนนิบัติด้วย คือใจเราต้องมีความรัก มีความหวังดี มีความเมตตาและสงสาร จิตใจของคนเรานั้นนับได้ว่าสำคัญที่สุด เพราะใจเป็นต้นเหตุของอารมณ์ ใจรู้สึกอย่างไร ปากก็พูดไปอย่างนั้น กิริยาหรืออาการก็แสดงออกมาอย่างนั้น สีหน้าก็แสดงให้เห็นอย่างนั้น ฉะนั้นการปรนนิบัตินั้น ใจจึงนับว่าสำคัญที่สุด เราต้องมีเมตตาจิต ต้องหนักแน่น ต้องพร้อมที่จะให้อภัยคน ต้องมีความหวังดี เพื่อการปรนนิบัติของเราจะได้ดีด้วย นอกจากลูกจะรู้จักปรนนิบัติผู้มีพระคุณต่อลูกแล้ว ลูกยังจะต้องปรนนิบัติคนในบ้าน รวมตลอดถึงคนใช้ เมื่อเวลาเขาเจ็บป่วยด้วย โดยยึดหลักว่าต้องให้การปรนนิบัติด้วยความมีใจเมตตากรุณา ด้วยความหวังดี และด้วยความเอ็นดูสงสาร แต่การปรนนิบัติคนใช้นั้นเราอาจให้คนอื่นเป็นผู้ปรนนิบัติ โดยความควบคุมอำนวยการของเราก็ได้ ทั้งนี้ต้องสุดแต่ชั้นและประเภทของบุคคล อีกทั้งลักษณะของการปรนนิบัติ ฉะนั้นลูกต้องเป็นผู้ปรนนิบัติเก่ง หรือช่างปรนนิบัติดังที่พ่อได้ชี้แจงมาแล้ว วันนี้พ่อขอยุติเพียงเท่านี้ พ่อและแม่สบายดี มีความคิดถึงลูกมาก ขอส่งความรักและคิดถึงมายังลูกด้วย รักและคิดถึงมากจากพ่อ